รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็อยู่ที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร วัดที่โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรม รวมถึงองค์พระประธาน พระพุทธรูปทองคำองค์แรกของไทย ที่ได้รับการบันทึกไว้ใน The Guinness Book of World Records ซึ่งรายละเอียดข้างในจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้กับสารคดีวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารได้เลยครับ
วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร หรือวัดสามจีน ตั้งอยู่ถนนเจริญกรุงเขตสัมพันธวงศ์ เป็นวัดโบราณแต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นสมัยใด เหตุที่เรียกว่าวัดสามจีนก็เพราะว่ามีชาวจีนสามคนช่วยกันสร้างวัดนี้ขึ้นมา จุดเด่นอันเป็นเอกลักษณ์คือพุทธสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่า พระมหามณฑป สะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งโรจน์แห่งอารยธรรมไทยตั้งแต่โบราณกาล ลักษณะของพระมหามณฑปถูกออกแบบโดยเน้นที่ความเรียบง่ายแต่สร้างสรรค์ โดยคำนึงถึงความจำเป็นประโยชน์ใช้สอย มีโครงสร้างขนาดใหญ่เพื่อให้เกิดความรู้สึกสง่างาม น่าเกรงขาม เมื่อได้ย่างก้าวเข้ามาสู่ในวัดแห่งนี้ ขณะเดียวกันก็รักษาคุณค่าทางสถาปัตยกรรมไว้ครบถ้วนทั้งพุทธศิลป์ สถาปัตยศิลป์และวิจิตรศิลป์ อีกทั้งยังคำนึงถึงอายุการใช้งาน โครงสร้างของอาคารจึงเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก และคัดสรรวัสดุที่มีคุณสมบัติโดดเด่นในเรื่องความคงทนถาวร มีการนำหินอ่อนมาใช้ในการก่อสร้างด้วย ภายในของพระมหามณฑปแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ชั้นด้วยกัน ชั้นบนสุดเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อทองคำ และเป็นลานประทักษิณไว้สำหรับประกอบศาสนกิจต่างๆ โดยหลวงพ่อทองคำนี้เป็นพระพุทธรูปที่โดดเด่นและมีชื่อเสียงของวัดไตรมิตร เนื่องจากเป็นพระพุทธรูปทองคำองค์แรกของไทยที่ได้รับการบันทึกไว้ใน The Guinness Book of World Records ปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบสี่ ว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยขนาดองค์พระนั้นมีขนาดหน้าตักกว้าง หกศอกห้านิ้ว หรือประมาณ สองจุดห้า เมตร ความสูงจากพระเกศมาราถึงฐานที่รองรับพระพุทธรูป เจ็ดศอกหนึ่งคืบเก้านิ้ว น้ำหนักขององค์พระประมาณ ห้าจุดห้า ตัน และที่สำคัญองค์พระถูกสร้างด้วยทองคำแท้ที่มีมูลค่าสูงกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ ตามที่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือกินเนสบุ๊กเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ชั้น สาม นิทรรศการหลวงพ่อทองคำ จากพุทธศิลป์สุโขทัยสู่พุทธสมัยปัจจุบัน ภายในจะมีห้องมัลติมีเดียเธียเตอร์ ที่จัดแสดงสื่อผสมแสง เสียง และภาพแอนิเมชัน ประกอบกับโมเดลวัดมหาธาตุกลางเมืองสุโขทัย เล่าเรื่องราวตั้งแต่เริ่มกำเนิดพระพุทธรูปขึ้นในโลก และพัฒนาการมาสู่พระพุทธรูปมหาสุวรรณปฏิมากร รวมถึงเรื่องราวหลวงพ่อทองคำ พระพุทธทศพลญาณ พระประธานของวัด และความเป็นมาของวัดไตรมิตรแห่งนี้ ที่จัดแสดงรายละเอียดไว้อย่างครบถ้วน ชั้น สอง ศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราช ความรุ่งเรืองบนถนนสายทองคำ ทำความรู้จักกับชุมชนชาวจีนสำเพ็งเยาวราช อันเป็นย่านการค้าเก่าแก่ที่สำคัญของกรุงเทพ ซึ่งเติบโตจากการก่อร่างสร้างตัวของชาวจีนที่เข้ามาทำมาหากินในเมืองไทย โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระมหากษัตริย์ไทยตลอดมา ในช่วงสมัยรัชกาลที่ หนึ่งถึงสาม จนกระทั่งสำเพ็งกลายเป็นย่านการค้าที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพในยุคนั้น สัมผัสประสบการณ์การเดินทางด้วยเรือสำเภาหัวแดงจากเมืองจีนสู่ผืนแผ่นดินไทย และเข้าสู่ตลาดสำเพ็งสมัยรัชกาลที่ สาม ที่จำลองใหม่ในบรรยากาศเสมือนจริง ชุมชนจีน จากตลาดสำเพ็งสู่ความเป็นย่านธุรกิจสมัยใหม่ที่ถนนเยาวราช จุดเริ่มต้นความรุ่งเรืองของย่านการค้าเยาวราช แล้วเดินชมโมเดลขนาดใหญ่ที่ถนนจำลองเยาวราชในยุคเฟื่องฟูที่สุด โดยรอบโมเดลยังมีฉากที่แสดงเรื่องราววิถีชีวิตที่ช่วยให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งต่อวิถีทางสังคมของชาวเยาวราชในยุคนั้น
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร วัดเก่าแก่และก็มีชื่อเสียงประจำจังหวัดกรุงเทพมหานคร ว่างๆเนี่ยก็อยากให้คุณผู้ชมมาสักการะบูชาหลวงพ่อทองคำ รวมถึงมาดูนิทรรศการพระพุทธรูปทองคำนะครับ แล้วก็มาศึกษาประวัติความเป็นมาของชาวไทยเชื้อสายจีน สำหรับวันนี้รายการของเราต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ